เอ
กระแสดราม่าในค่ายเป็นไงบ้างพี่ปอน
เอ่อ ผมจะบอกว่าในชีวิตผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะเจอ ผมเป็นคนที่โตมาในครอบครัวที่อบอุ่น เอ่อครอบครัวผมเคยลำบาก แต่ว่าเรารักกันมาก เราอบอุ่น เราเชื่อว่าความรักมันจะนำพาไปทุกที่ที่ไม่เคยไปและชนะทุกอย่าง ผมพาครอบครัวกลับมาอยู่ในจุดที่ ทุกคนมีความสุขและภูมิใจ พอตอนผมทำ KinnPorsche ตอนแรกผมเข้ามาเพราะมายผมรักเพื่อนคนนี้มาก ทุกคนคงเห็นผมรักมาก แล้วผมเป็นคนที่รักใครแล้วรักชัดเจน แล้วเราก็เริ่มได้รักคนมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็พาทุกคนไป ใช้ความรักนี่แหละ เพราะว่าถ้าใช้แหล่งรายได้หรือว่ารายรับผมผมไม่ได้สะเทือนอยู่แล้วอะ มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตผมอะแต่ว่าพอใช้ความรักที่แบบคนรอบตัวมันมันทำให้ผมพาไปอีกพาไปอีก มันก็เกิดปรากฏการณ์ KinnPorsche เนอะอย่างที่เห็น แต่ เอ่อพอมันเป็นครอบครัวแน่นอนการบริหารธุรกิจแบบครอบครัว ผมก็เรียนรู้แล้วว่า มันไม่ได้ work ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ work จริงแฟนๆหลายๆคนก็เคยเตือน แต่ตอนนั้น เอาง่ายความรักผมก็เต็มที่อะนะผมเป็นคนเต็มที่กับความรักทุกครั้ง มันก็เลย ก็ก็เจ็บเหมือนกัน ก็ยอมรับว่าเจ็บแล้วก็รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ผมก็จัดการอะไรไม่ได้คือผม ผมคิดว่าตัวเองไม่ควรอยู่ใน public ในตอนนู้น เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนพูดตรง แต่เสร็จพอผ่านมาผมกลับรู้สึกว่า เออเราเราเรียนรู้กับมันอะเราเข้าใจแล้วก็ ยอมรับมันกับสิ่งที่เราอาจจะพลาดหรือไม่พลาด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่พลาดคือผมรักทุกคนจริงๆจากใจนะตอนนั้น เพราะฉะนั้นผมปกป้องทุกฝ่ายที่เกิดขึ้นเท่าที่ผมทำได้ แต่ณวันนี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องเติบโตในทางของตัวเอง ทุกคนทุกคนตรงนี้ด้วย แม้กระทั่งแฟนๆหรือว่าน้องๆเขาทุกคนได้รับบทเรียนที่สุดแสนจะเจ็บปวดจากสิ่งเหล่านั้นแล้ว แล้วผมก็คือคนหนึ่งที่ ที่ผมรู้ว่าผมปรับตัวเองขึ้นเยอะแล้วก็พร้อมที่จะไปต่อครับ กับการทำงานในวงการนี้ไม่ใช่เพราะตัวผมเอง ผมยังมีความรักแบบครอบครัวอยู่ แต่ครอบครัวผมคงต้องเลือก และก็ ระวังมากขึ้น แล้วก็ใช้สติมากขึ้นนะครับ
เปลี่ยนการรูปแบบการบริหารไปไหมคะพี่ปอน
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเป็นยังไงจาก part ครอบครัวเราไม่เอาเป็นธุรกิจเลยหรือยังไง
เอ่อไม่ครับครอบครัวผมยังมีอยู่ แต่ครอบครัวผมเล็กลงเนาะแล้วก็ทำทุกอย่างอย่าเรียกว่าธุรกิจเลย เรียกว่า professional มากขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าเรามีทีมมีอะไรมาอย่าง part ของการดูแลแฟนคลับผมผมก็รู้สึกผิด คือพอมันใหญ่โตมากต้องบอกว่าผมกำกับด้วยผมอะไรผมไม่ได้เป็นแบบเจ้าของค่ายเหมือนที่ที่ทุกคนเคยเห็นนะผมก็ทำแบบนั้นไม่ได้ผมต้องลงไปทำงานอะไรเงี้ยมันทำให้ part ที่บริหารแฟนคลับตอนนั้นผมว่าผมยังไม่แข็งแรงพอ ผมมีแต่ไอเดีย แต่พอพอลงไป operation อาจจะยังแบบ ทำให้แฟนคลับหลายคนเขารู้สึกแบบ fail บ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ผมก็ยกเซตใหม่เอาทีมมาพยายามปรับเปลี่ยนอย่างรุนแรง ซึ่งต้องขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันทำให้เกิดการแบบ
เติบโต
เติบโตและปรับเปลี่ยนองค์กรครั้งยิ่งใหญ่และผมก็รู้แล้วว่าผมควรจะจะใช้ใจเต็มที่ประมาณตรงไหนเพื่อให้ไม่มีใครต้องเจ็บปวดใช้คำนี้ดีกว่า
ก็คือเดินไปข้างหน้าด้วยเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาด้วยแล้วก็เดินไปข้างหน้าเพื่อที่ให้มันดีขึ้นถูกไหมพี่ปอน
ปัญหาถูกแก้มาได้อย่างดีมากในช่วงที่ผ่านมาแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ Be On Cloud แข็งแกร่งที่สุดอะเรื่องเอ่อเรื่องที่ผ่านมาอย่างเรื่องต้องปรับปรุงอยู่แต่เรื่องผลงานผมมั่นใจว่า Be On Cloud แข็งแกร่งมากเพราะว่า มันมันพิสูจน์ได้จากสิ่งที่เราพยายามทำและสิ่งเหล่านี้พอเราปรับเปลี่ยนสิ่งที่เหลือได้ผมเชื่อว่า เราน่าจะเป็นองค์กรที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่หลายคนมาทำงานกับเราหรือว่ากล้ามานำเสนออะไรกับเรานี่คือภาพในอนาคตของผมหลังจากแมนสวงนะฮะแต่แปลว่าอันเนี้ยต้อง success ก่อน
เอ่อแล้วตัวดราม่าที่แบบว่าถาโถมเข้ามาศิลปินของแต่ละคนของเราในค่ายอย่างพี่ปอนเรา take action ยังไงบ้าง
จริงๆผมอะเป็นคนที่รับจบไปที่ตัวเองเยอะมากนี่ต้องถามทุกคนว่าทุกคนจะรู้ว่า ผมผมรับจบหลายครั้งเนี่ยมันมันจะเป็นดราม่าที่ เขาเอง ไม่อยากให้ไปยุ่ง คือต้องบอกว่าอย่างเงี้ยอโปเนี่ยอโปโดนเยอะแต่อโปเป็นคนที่พูดกับผมตลอดว่าแบบ ไม่อยากให้ใครไปใส่ใจสิ่งเหล่านั้นเลยคือเราไม่สามารถไปห้ามคนที่มันไม่ชอบได้เขาบอกว่าเขาเจอแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีอะ เขาบอกว่าเขาไม่สนใจเขาสนใจคนที่รักเขาเขาสนใจสิ่งที่เขาตั้งใจมันเลยทำให้ผม ยึดตามตามความคิดของเขาแล้วเรามันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถไปเปลี่ยนใจคนที่ไม่ชอบเราได้เรารอเขาเปิดใจอย่างเดียวแต่เราสามารถทำให้คนที่รักเราอ่ะเขารักเราไปเรื่อยๆหรือว่ารักเรามากขึ้นดูแลเขาให้ดีขึ้นได้อันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะโฟกัสมากกว่าก็ ก็เลยไม่ตอนนี้ไม่กระทบดราม่าอะไรผมไม่รู้สึกอะไรเลย
อ่า
ที่ผมเสียใจช่วงนั้นอ่ะไม่ได้เพราะว่าโดนด่านะ
เออ
คือต้องบอกว่าอันนี้เล่าเป็นตลกโจ๊กๆผมไม่เคยคิดว่าจะมีภาพผมออกข่าวเยอะขนาดนั้นแต่ว่าโชคดีมากที่แบบสื่อมวลชนเลือกรูปจากอินสตาแกรมที่
อ่ะ เออ ที่ดีหน่อย
ผมดูดี
เออ
<laughs> แต่ว่าคนที่สะเทือนมันคือครอบครัวผมเขาก็ตกใจคนมาด่าพ่อล่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่สุดท้ายก็ผ่านมาแล้วคืออย่างที่บอกว่าผม ผมอยู่กับตรงนี้เป็นเป็นมันเราเราสนิทกันมากอะเราเรารักกันมากเราเรากอดคอกันเราปลอบใจกันแล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยกัน
การการปรับเปลี่ยนองค์กรจะทำให้ภาพลักษณ์ของ Be On Cloud เปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างครับพี่ปอน
โอ้ผมมั่นใจมากเลยว่ารอบนี้ดีขึ้นแน่นอน ดีขึ้นแน่นอนเพราะว่า เราเราเซตทีมใหม่เนาะเราก็ปรับเปลี่ยนหลายคนแล้วตอนนี้ทีมงานเราเยอะขึ้นเยอะคือช่วงแรกอะตอนทำ KinnPorsche ผมมีสิบสิบกว่าคนแต่ตอนนี้เราแบบโอ้โหคนมหาศาลอย่างน้อยมีผิดผิดถูกถูกมันก็ต้องถูกมากกว่าผิดวะ
เออ
ก็คือเพราะเราก็ ตอนนั้นผมก็ลังเลผมเคยพูดกับเขาว่าแบบผมอาจจะทำ KinnPorsche แล้วเดี๋ยวผมไปแล้วนะ
อืม
แบบกลับไปใช้ชีวิตแบบอย่างที่เห็นในอินสตาแกรมทุกวันดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไปไม่ได้มันยังมันยังมีความสุขอยู่กับทุกคน
กับความรู้สึกของหลายคนอาจจะมองว่าการการ Be On Cloud เป็นค่ายที่เข้าเข้าถึงยากมากจะมันจะมีการปรับเปลี่ยนนะพี่ปอน
ปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยน เราก็อย่างที่บอกแหละเรามีทีมบริหารแฟนๆซึ่งเรามองว่าเขาเป็น part สำคัญเพราะว่าอย่างที่เล่าอย่างเงี้ย ใครจะมาทำให้ในการที่คือเราอะอยากจะเอาหนังให้แบบ คนที่อาจจะแบบไม่ได้มาดูในโรงได้ดูหรือนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆไมโปรส่งมาเลย หกพัน ที่นั่งแล้วผมแบบ เออดีใจอ่ะซึ่งคุณเหล่านี้แหละเขาเขามีบุญคุณกับเราดีกว่าแล้วเขาโตโตไปกับเราเรารู้สึกว่าเราก็ต้องโฟกัสเขาให้ดีกว่านี้นะครับ
นั่นแสดงว่าในการ take action ในการดูแลศิลปินก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมงานด้วย
เอ่อเรามีเสริมทีมงานแล้วก็ปรับ attitude ทีมงานที่มี คือผมไม่ได้มองว่าที่ผ่านมาคนที่อยู่มาก่อนผิด แต่ผมว่าบางครั้งเราเราเติบโตเร็วไปอะครับ ปีกว่าๆมันเร็วมันเร็วมากสำหรับค่ายที่เปิดมาด้วยจะ support เพื่อนคนหนึงแล้วมันไปไกลขนาดนั้นนะระหว่างที่มันไปไกลแล้วเราทำทุกหน้าที่เราทำกันหลายหน้าที่มันมันมีจุดตรงนี้หายไป เราไม่มีเวลามานั่งคุยหรือมานั่ง ปรับจูนกันด้วยซ้ำแต่ที่ คือช่วงที่ผ่านมาเรามีเวลาก็ต้องบอกแล้วขอบคุณดราม่าด้วยจริงๆ มันทำให้เรามีเวลามานั่งคุยกันว่าเฮ้ยอะไรนะ มันคืออะไรนะ แล้วก็แล้วก็ปรับเปลี่ยนกันก่อน
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
รับจบนะคะวันนี้
จบไหมครับ ขอบคุณครับ
อ่ะพี่บีมนิดนึงนะคะขอถ่ายรูปรวมนิดนึง